สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องมานพ ชาแนลนะครับ
ตานี่เท่แล้วอะ
มาดูงาน
สำหรับขบวนดนตรีสดนะคะ นำโดยนายธีรศักดิ์เชิญสบายนักร้องและนายอดิศรอินประโคนหัวหน้าวง
งานของดีอำเภอปราสาทครับ
ผู้ฝึกซ้อมรำได้แก่นางกุหลาบวงอุดมครูชำนาญการโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาการ
เห็นไหมเขาจะไม่ได้ตรงรองเท้าเห็นไหม บางคนรองเท้าเตะรองเท้าอะไรเขาหักหมดเลยนะ
และนางปันธิกาทองแผ่น ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านลังโก
อันนี้ตำบลอะไรนะ
เหมือนมีช้างมีเหมือนปราสาท บ้านพลวงเปล่าเนี่ยเราเห็นปราสาทเนี่ยปราสาทบ้านพลวงไหมไม่แน่ใจ
สำหรับขบวนถัดไปนะคะเป็นขบวนของดีตำบลบ้านพลวงค่ะ
อันนี้
บ้านพลวงเห็นไหม
ตำบลบ้านพลวง
ใส่รองเท้าเตะให้หักหมดเลยนะ
ตำบลบ้านพลวงนะคะมีผลิตภัณฑ์โอท็อปคือผ้าไหมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมคือปราสาทหินบ้านพลวงสร้างขึ้นตามรูปแบบศิลปกรรมเขมรโบราณ
มีคนเดินอ่ะ
จอดรถก็ไม่ได้
ตรงกับสมัยศิลปะ
อะไรนะ
จอดรถก็ยังไม่ได้
สมัยกลาง ถึงสมัยปาปวนในช่วงพุทธศตวรรษที่
เออ
16 ถึง 17 โดยนำเสนอเอกลักษณ์ของตำบลบ้านพลวง
พามาชม
คือปราสาทหินบ้านพลวงซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตำบลบ้านพลวง
ขบวน งานของดีอำเภอปราสาทครับ
เป็นโบราณสถานที่เก่าเล่าขานถึงตำนานสืบต่อกันมา
ตำบลบ้านพลวงครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพลวงใหม่ครับ
ท่านพนมดวงราศีครับนั่งเป็นพระเอกอยู่บนรถขบวนตำบลบ้านพลวง
ท่านผู้ชมเยอะแยะมากมายครับ
และนางหงหอมค่ะหรือเมียงตัวสตราผู้แสดงคือนางสาวกวิศราแสงงามธิดาปราสาทบ้านพลวงค่ะ
นิคมปราสาทนิคม นี่เมียนโชว์ยังไกลใจยังเมียนเต้ ในจอโคตรเท่เลย
ซึ่งจะมีการแสดงแสงสีเสียงปราสาทบ้านพลวงในคืนวันที่
เต้ไอ้หมอจ่ายลื่นแล้วมันเต้
10 ธันวาคม
การแห่ไข่มดแดงครับ
ไอ้หมดมุนคณะกรรมการเนอะ
ในวันที่ 10 ที่จะถึงนี้นะคะก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงที่ปราสาทหินบ้านพลวงขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
มีการโบกการรำด้วยครับ โอ้จะนำหน้าบัตรจะนำนะ
เราตัวจ่ายเนาะ
ได้รับชม
จ้างกรองจะนำ
พร้อมกันเวลา 16 นาฬิกานะคะเป็นต้นไปขอเชิญพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ไม่เองเวลาตรงนี้กำนันเด้
เป็น
และตามมาด้วยขบวนลูกหลาน
สำหรับขบวนที่
ขบวนปราสาททนงนะครับ
ท่านคณะกรรมการเห็นอยู่นั้นนะคะเป็นขบวนผ้าไหมค่ะที่ชาวตำบลบ้านพลวงได้ทอเองนะคะ ตรงกับคำขวัญที่ว่าเลิศล้ำผ้าไหมทอมือโดยมีผู้เข้าร่วมขบวนจำนวน 30 คน
มองดำมองดำ
ฮะ
สวมชุดผ้าไหมเพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์การแต่งกายของชาวตำบลบ้านพลวงซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของตำบลบ้านพลวงค่ะ
มองดำมองดำ นี่ยูทูบ
เมียนเนี่ยจะกรองดีโอ้จะละกรรมการเนี่ยระวังปะคะแนนเนี่ยนะ
จับมาเป็นคณะกรรมการโดยย้ำ
กรรมการตกใจหักคะแนนมอนเนอร์ตำบลบ้านพลวง สวยงามครับตำบลบ้านพลวงนี่แค่ตำบลที่2เท่านั้นเองนะครับของประเภททอ
ในประเภทกอไก่นะครับ
ขบวนถัดมานะคะเป็นขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะตรงคำขวัญที่ว่าเรื่องลือความสามัคคีวิถีเขมรถิ่นไทยค่ะ โดยสื่อถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านของตำบลบ้านพลวงที่
ดูขบวนต่อไปนะครับ
แต่ไม่มีใครคุยได้เหมือนเสียงเท่าตาถ่ายหรอก
มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมรักป่าและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติจนกระทั่งได้รับรางวัล
บัตรกรองคำ
ลูกโลกสีเขียวค่ะ
อยากรองคลังเลย
จะทบเลยเล็กกรองคำเลยไง
ไปเดินไป
บนรถขบวนนะคะจะมีท่านคณะกรรมการจะเห็นว่า จะมีเด็กนักเรียนกำลังสาวไหมอยู่นะคะแสดงให้เห็นถึงการสืบทอดและอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวตำบลบ้านพลวงค่ะ
มาดู ขบวนต่อไปนะครับ
ตำบลบ้านพลวงครับ
สำหรับตำบลบ้านพลวง ค่ะผลิตภัณฑ์จากชุมชนได้แก่พืชผักและผลไม้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะชาวตำบลบ้านพลวงขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆ
แต่ไม่คน บ้านพลวงก็บ้าน
ให้กับ
ขอบคุณ
สนอง
ตำบลบ้าน
บ้านพลว
อันนี้
ง นะครับขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับถอยกลับเข้าด้วยนะครับ
มันจะอย่างตาไทยเด้ อ้าวมีได้ใจสรู
คณะกรรมการไม่สามารถที่จะรับชม
เอ๊เรียบซีนได้แต่บ้าน
หนักอกหนักใจสำหรับ
รูปขบวนได้
สวยงามครับ
ท่านคณะกรรมการทั้ง 5 ท่านนะครับซึ่งประกอบด้วยคุณครูฉัตรเอกล่าล้ำนะครับท่านดร.ปิยาพรทักคำสอนนะครับท่านผู้อำนวยการโคสิทธิ์ดีสมนะครับคุณอุไรวรรณเจือจันทร์และท่านผู้อำนวยการสุนิตขิมทองนะครับนี่คือกรรมการ
ใช่ครับ
ตรงพญายเหีย
ผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้คะแนนทั้ง5ท่านและจุดให้คะแนน
นะ
มาดู
จุดที่
ครับ
ขบวนต่อไปนะครับ
2 นี้นะครับ
ขอความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งนะครับถอยอีกนิดนึงนะครับคณะกรรมการจะพิจารณาขบวนจะมองไม่เห็นนะขออีกนิดนึง
กรรมการมองไม่เห็นขบวนครับ
เจอเพลงลิขสิทธิ์ไปไม่ได้เลย
ใช่ครับ
คะแนนจะได้แต่ท่านผู้ชมนะครับ
รับ นั่น
ขบวนจะไม่ได้คะแนนนะครับตอนนี้
ขบวนจะไม่ได้คะแนนนะครับลำดับต่อไปครับเล็กพริกขี้หนูล่ะ
ครับ เทศบาลตำบล
ไม่รับ
นิคม
นิคม
รึบ
ปราส
ปราส
เราเยอะ
าท
าท
เทศบาลนิคมตำบลปราสาทหลักเกณฑ์ขนาดของ
พื้นที่
พื้นที่อยู่ในประเภทขอ
ขอแต่
แต่ท่านนายก ท่านบอกว่า
ทางวริศกลับอุบล
ขออยู่ประเภทกจะได้ไหมนะครับเล็ก
อันนี้ขบวนสวยงามมากเลยครับ
จัดให้ครับ
ปรบมือต้อนรับเทศบาลตำบล
ตำบลนิคมปราสาท
นิคมปราสาท
เรียนเชิญพิธีกรครับ
ครับผมสวัสดีนะครับขบวนที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับที่กำลังเดินทางนะครับ ผ่านทางด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นขบวนของเทศบาลตำบลนิคมปราสาทนะครับ บริหารงานโดยท่านนฤทธิ์กาบยุบลนายกเทศมนตรีตำบลนิคมปราสาทครับ
ขบวนนิคมปราสาทนะครับ
ขบวนที่เดินทางด้านหน้านะครับได้รับความร่วมมือนะครับมาจาก
มีอยู่ 18ตำบลนะครับ
วิทยาลัยอาชีวะนะครับอำเภอปราสาทนะครับ
ของอำเภอปราสาท ขบวนนี้ก็
วิทยาลัยการอาชีพปราสาทนะครับที่เดินถือป้ายอยู่ทางด้านหน้านะครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นขบวนธงชาตินะครับ
ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะครับ
จาก
เป็นงานของดีอำเภอปราสาทของเรานะครับ
ผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ พนักงานเทศบาลตำบลนิคมปราสาทนะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับได้มาร่วมเดินขบวนในวันนี้นะครับ
แล้วเขาไม่ได้ให้เอาพระพันปีหลวงเขาเอาพระปิตาจักรพรรดิ
จะเป็นการแต่งกายด้วยผ้าไหมนะครับ
บอก
เนี่ย
แล้วก็ถือตะกร้านะครับซึ่งเป็นการสะท้อนวิถีชีวิต เมื่อสมัยยุคเก่านะครับในการเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะครับบรรพบุรุษของเรานะครับคุณปู่คุณย่า นะครับก็จะเดินทางนะครับแล้วก็นิยมที่จะ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวมใส่นะครับด้วยผ้าไหม